ค่ะ
คราวนี้คือเราอะอยากจะทำเพลงโซล
ครับ
เลยรู้สึกว่าถ้าเราเชิญศิลปินที่ร้องเสียงแบบคล้ายๆเราอะไรเงี้ยมันก็จะเหมือนเพลงเก่าๆที่เราเคยทำ
อืม
เชิญตัวพ่อเลยดีกว่า
อืม
อืม
ค่ะ
โอ้ยเขาไม่ตัวพ่อหรอกค่ะ
ค่ะ
หนูว่าพี่เบนคือตัวแม่ค่ะพี่เบนไม่ทาตาฟ้าวันนี้
แล้วทำไมวันนี้ไม่มาด้วยกัน
เขาสวีทกับแฟนเขาอยู่ค่ะ
โอ้
อ๋อ
ไม่ใช่อ่ะพูดเล่นพูดเล่นเขาติดงานค่ะ มาร่วมไม่ได้ต้องขออภัยด้วย
ค่ะ
โอ้ยแต่
ครับ
อ๋อ
พี่เบนเสียงดีอะเสียง
เสียงดีมาก
เนาะ
เพราะมาก
ค่ะ
แล้วเพลงนี้ใครแต่งอะคะ
เพลงนี้คุณฟองเบียร์ค่ะ คุณฟองเบียร์เป็นคน
อืม
พี่ฟองเบียร์ค่ะ
แต่งใช
แล้วความหมายโดยรวมของเพลงนี้
่ ก็ความหมายเนี่ยจะพูดถึงเวลาเรารู้สึกรักใครสักคนหนึ่งรู้สึกดีด้วยอะไรเงี้ยเราไม่ค่อย
ค่ะ
ค่ะ
กล้าพูดออกไป แต่พอพูดแล้วเนี่ยขอพูดแบบคำใหญ่ ๆคำ
อ
คำโตโ
โตๆเหมือนรัก
ืม
ต
เยอะๆรักมากๆอะไรเงี้ยค่ะ
อือหือ
อืมแล้ว
อืม
นี่
story น่ารักมากเลยนะดูสิแล้วพี่รู้ล่ะทำไมต้องแต่งเป็นผู้ชายด้วยอะหนูไม่เข้าใจ
เดี๋ยวนะคือเล่น
ก็ร้องคู่ใครล่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนเล่นเป็นผู้ชายเนี่ย
หนูไม่เข้าใจ
ไม่เท่าไหร่เนี่ยเล่นเป็นพ่อด้วยเนี่ย <laughs> ยิ่งหนักเลย
และเป็นพ่อ
คุณเบนก็เป็นพ่อนะคะ
เออเป็นพ่อสองคนอย่างนี้
อ่า
ดูลูกรักกัน
เราอะเป็นพ่อของน้องผู้ชาย
อ๋อ
อ๋อ
ภรรยาเป็นลูกครึ่งค่ะลูกแล้วอะเพ
อ๋อมันสับสนมากเลยเนาะเป็นมิวสิกวิดีโอที่เพศงงมากมันงงไปเลยทั้งมิวสิกวิดีโอเลย
คุณต้องฟังแล้วเพลินๆแล้วดูเพลินๆไม่ใช้จินตนาการเยอะค่ะแต่น่ารักน่ารักเพลงก็น่ารัก
เออ
MV ก็น่ารักมาถึงเรื่องนี้ดีกว่าหลายคนสงสัยว่าแบบ
ค่ะ
หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าพี่ลุลาเนี่ยชอบตัดผมแล้วก็เคยเรียนตัดผมด้วย
อืม
อ่าใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะเขาเห็นในอินสตาแกรมแล้วก็แบบพี่ลุลาตัดผมอะไรอย่างนี้ทำไมคะพี่ลุลาอยากเป็นช่างผมหรอหรือว่าไง
ค่ะ ไม่คือตอนช่วงปีสองอะค่ะ
ค่ะ
มันปิดเทอมแล้วมันว่างไม่มีอะไรทำอะก็เลยไป
ครับ
อือหือ
ลงเรียนตัดผมค่ะ
ที่ไหนอะ
อ๋อ
ที่ไหนคะ
บอกได้ใช่ไหมคะ
บอกได้
ได้ครับ
เกตว่าดีค่ะ
รายการพูดได้ทุกอย่างค่ะ
เกตว่าดี
เรียน4 เดือนเต็มคอร์สแบบเต็มเต็มใช่ได้
จบหลักสูตรเลย
นี่โอ้โห
certificate เลย
ตัดผมผู้ชายได้ไหม
ผู้ชายได้ค่ะ
เฮ้ยวันหลังเดี๋ยวต้องเชิญมาตัดนะ
คุณ
อ๋อแล้วหลังจาก
เออ อยากจะ
ลอง
เรียนจบเราได้ใช้วิชาแบบไป
สัมผัส
ก็ส่วนมากถ้าตอนสมัยเรียนปริญญาตรีอยู่ที่นู่นที่ต่างประเทศก็คือตัดให้พี่ชายตัดให้
ตัดผมใครไหมคะ ค่ะ อ
ค่ะ
เพื่อนส่วนมากจะเป็นผู้ชายนะ
ืม
ครับ
คะที่มาให้ตัดให้เพราะว่าผู้หญิงเขากลัว
ค่ะ ตัดยากนิดนึงเนาะ
เขากลัวแต่พอกลับมาเมืองเนี่ยปัจจุบันเนี้ยรู้สึกมีน้องบางคนก็จะแบบเอ้ยพี่แบบตัดให้หน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วเราเคยคิดที่จะเปิดร้านอะไรอย่างนี้ไหมคะ
เออไม่นะคะแต่ว่ามีมันดีที่ว่าสื่อสารช่างได้ว่าอยากได้ผมแบบไหนก็
ครับ
อื
บอกช่างอะไรเงี้ย
อืม
ลองสิคะพี่ลุลานี่บอสเราจะเป็นลูกค้าด้วยลองตัดเลย
ม
คือผมเยอะมากครับตอนนี้
ค่ะ ทำผมนานมากนี่ต้องมาตั้งแต่ตี
ผมยาวเร็วด้วย
5 โอ้โหไดผมนานมาก
คุณผู้ชมเมื่อเช้านี้ผมใช้เวลาทำผม20 นาที
โอ
คุณ
ผมก็ไม่เข้าใจว่าช่างเนี่ยคือเอาให้มันดูมีงานทำไงเขาก็จับผมไปเรื่อยๆอยู่20
้
นาที
ให้เรียงเส้น
ก็ดูแบบ
ใส่แว็กซ์ใส่เยลด้วยสเปรย์
จับมาเออ
คือไม่เข้าใจการตรรกะของคุณมากในวันนี้
คุณผู้ชมฝากผลงานของลุลาและเบนนิดนึงหน่อยดีกว่านะครับเข้าไปที่
ค่ะ
ค่ะ
Facebook นะฮะ White Music Record
อ่าฮะ
ค่ะ
แล้วก็ฝาก Instagram ลุลา and Lulis นะ
แอนลูลิสค่ะ
อือหือ
ค่ะก็ฝากด้วยเพลงนี้ซึ่งเป็นพ่อทั้งคู่
รักคำโตโต
ค่ะ
ค่ะ
นะจะกลายเป็นเพลงที่หลายๆคนนั้นติดตามฟังกันในช่วงเดือนนี้ด้วยเพราะจริงๆ
เพราะมาก
น่ารัก
เพราะ
นะครับ
ที่สุด
จริงๆค่ะขอบคุณวันนี้
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะ
นะคะ
มากเลยนะ
ขอบคุณนะคร
คะ
ขอบคุณ
คะ
ขอบคุณค่
ค่ะพี่ลุลา
ับ
น่ารักมากช่วงหน้าโอ๊ย
ะ นี่มาเรื่องนี้ดูสิเมา
เมามอยเมามอยสิมันเป็นข่าวนะ
ถ้าเมามากใช่ค่ะ
แซ่บนะ
คือปกติทุกเช้าเนี่ยเราจะเจอคุณตุ๊ก
อ๋อ
นะที่ช่อง9เนี่ยแหละแต่ว่าไม่ค่อยได้ถามอะไรมากมายแต่แต่ในเมื่อมารายการเราเนี่ยขอถามหน่อยเถอะประเด็นดราม่าค่ะ
แล้วลูกเขา เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเมามอย
คุณบวย
ว่า
อ่ะ
มีบ่นว่าอยากเจอลูกมากกว่านี้
ครับ
นะแล้วก็มีชาวเน็ตเนี่ยเข้าไปถล่มอุ้ยอะไรแบบเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
แล้วยังไงอ่ะ ครอบครัวน้องกับมนุษย์แม่และมนุษย์พ่อน้องงง
ใช่ค่ะวันนี้เราก็เลยเชิญมาถามเลยเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่าพักกันแป๊บนึงค่ะ
พี่ยาก็ดูอยากรู้เรื่องชาวบ้านเหมือนกันนะ
ใช่
มาคุย